พี่พี่พี่ฟิล์ม
ฮะ
นั่นมันไซเรนเฮด
เฮ้ย ไซเรนเฮดจริงๆด้วยอะโฟกัสโฟกัสหนีเร็วมานี่เร็วโฟกัสนี่เร็วนี่นี่เข้ากล่องกระดาษตรงนี้
โอเคให้พี่ฟิล์มเอากันด้วย
นี่โฟกัส
เนี่ยปืนนี้แบบพี่ฟิล์ม
ใช่
ว้าว โอเคโฟกัสเลยงานพี่ฟิล์ม
อ่ะ
เลย เฮ้ยไม่โดนไม่โดน
นี่หนึ่งแม่นหน่อย นี่ไงมันมาแล้ว
เฮ้ยทำไมไม่ตายอ่ะพี่ฟิล์มยิงแล้วพี่ฟิล์ม เฮ้ยเอานี้ดีกว่าค้อนทองน่าช่วยได้ พี่ฟิล์มมันใช้ยังไงอ่ะ
นี่อย่างงี้
ของอย่างพี่ฟิล์ม
ดูพลังก่อน อากาศยิง
โอเคพร้อมนะ เฮ้ย ทำไมไม่ดูด พี่ฟิล์มโดนแล้วโดนแหละ พี่ฟิล์มโฟกัสว่านะค้อนทองของพี่ฟิล์มน่าจะใช้ไม่ได้นะเนี่ยอันนี้เหลืออันสุดท้ายแล้วนี่นี่เอาไว้ทำอะไรได้เนี่ยเดี๋ยวไปหาพี่ฟิล์มดีกว่า พี่ฟิล์ม
มา เดี๋ยวฟิล์มใช้เองนะ
ได้เลยพี่ฟิล์มอ่ะ
มา พร้อม
ย่อลง
เฮ้ย
เฮ้ย
เอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยว
พี่ฟิล์มทำไมมันตัวใหญ่ขึ้นนะ
โฟกัสวิ่งกดผิด
อ้าวเฮ้ยเฮ้ยพี่ฟิล์มกลับมาเร็วๆมันจะมาแล้วเนี่ย
อ่าอ่าอ่ะเยอะนะ เฮ้ย
ไปเลย เฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ยเล็กลงเล็กเล็กเล็กลงเล็กลง
เล็กลงแล้วพี่ฟิล์ม พี่ฟิล์มเล็กลงแล้ว
เฮ้ย
หายไปไหนแล้วเนี่ย
ไหนยังอะ